เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเริ่มทำบันทึกนะครับเอ่อ EA ไปเรื่อยๆเลยนะครับนักลงทุนครับจะได้มาดูพร้อมๆกันว่าเอ๊ะตัวไหนมันประสบความสำเร็จตัวไหนดูแล้วมันล้มเหลวจะได้ไปนั่งปรับแก้กันนะครับผมคิดว่าจะให้พี่ๆนักลงทุนได้นำไปใช้กันเนี่ยมันก็ต้องมีการเอามาให้ทุกคนดูแบบนี้แหละครับดูติดตามกันไปพร้อมๆกัน ถ้าเป็นตัว EA เอส เอ็ม ซี นะครับอันนี้ผมเพิ่งมาดูนะ ยังทำกำไรได้อยู่นะครับบวกมาประมาณร้อยกว่าเหรียญละตัวนี้นะครับนี่มี ที พี เอส แอล ชัดเจนนะครับบางออเดอร์เขาก็ เอส แอล ตัดออกไปนะครับแล้วตัวนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งเรื่องของการตั้ง ที พี เอส แอล เรื่องของการออกหลอตนี่ผมใช้เป็นโปรแกรมคำนวณแบบ auto trade เลยนะครับดังนั้นนักลงทุนไม่จำเป็นต้องออกหลอตเองนะแล้วเขาจะออกหลอตมากออกหลอตน้อยเขาจะดูตามจังหวะดูตามความเหมาะสมของสภาวะตลาดสมมติว่าช่วงนี้มันเก็งกำไรมันมีโอกาสจะเด้งได้แบบว่า สองถึงสามร้อย จุดระยะสั้นเขาจะออกหลอตใหญ่เลยแล้วก็ เอส แอล กว้างด้วยนะครับแต่ถ้าสมมติเขาดูแล้วเออช่วงนี้มันต้องเทรดตามปกตินะอ่าเขาก็จะออกหลอตน้อยๆแบบนี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง บ้าง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บ้างแล้วก็ตั้ง ที พี เอส แอล น้อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่ ส่วนใหญ่เลยมักจะเป็นก็คือการที่เขาควบคุม อาร์ อาร์ ครับนักลงทุนอย่างเช้านี้เนี่ยราคาลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแล้วเขาก็เข้า sell ให้แต่ว่าเป็นการ sell ล็อตน้อยเพราะว่าราคามันอยู่ในช่วงของรอยต่อพอดีดังนั้นผมยังค่อนข้างโอเคกับตัว EA เอส เอ็ม ซี ตัวนี้นะครับ Small Medium Cap เฮ้ยไม่ใช่อะไรนะ Smart Money Concept เออตัวนี้แหละครับต่อมาตัวนี้ยังติดลบอยู่ครับติดลบอยู่ประมาณยี่สิบสี่เหรียญด้วยกันตัวนี้เป็น อาร์ เอส ไอ นะครับเมื่อวานตอนทองทุบหนักราคาเนี่ยไปทำการ buy มาดู ที พี เอส แอล กันหน่อยสิ มี ที พี โอ้ จริงๆติดลบเยอะนะเนี่ย นะครับมี ที พี อยู่ไม้หนึ่งประมาณใช้หลอต ศูนย์จุดหนึ่ง อ๋อใช่ตัวนี้ติดลบ นี่จริงๆยังถือว่าโชคดีนะติดลบน้อยนะเพราะว่าตัวนี้ผมให้เขาใช้หลอตใหญ่นะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มันเป็นหลอตที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับเงินทุนพันเหรียญดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับยังไม่ได้มีการเข้าออเดอร์ sell คือถ้ากราฟไม่แรงเนี่ย EA ตัวนี้จะไม่เข้าออเดอร์เลยนะครับแต่ถ้ากราฟแรงเมื่อไหร่เจอกันแน่นอนครับ ต่อมา EA Fibo ตัวนี้ performance ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนื่องจากว่าเป็นการใช้ Fibo ในการตีโซนแล้วก็เทรดนะครับรับออเดอร์ตามแนวรับสำคัญนะพวก Golden Ratio ต่างๆอย่างตอนนี้เนี่ยใน Time Frame ใหญ่ผมใช้ Time Frame สี่ชั่วโมงมันยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ดังนั้นเขาก็จะรับแต่หน้า buy แต่เป็นการรับหน้า buy ที่มาเจอกับช่วงข่าวแล้วก็เป็นข่าวที่ทำให้ราคาทองคำอยู่ในช่วงขาลงพอดีครับดังนั้นตัวนี้ก็เลยติดลบรู้สึกจะติดลบทุกไม้เลยมั้งเนี่ยอันนี้ อ้อมีบวกไม้หนึ่งแล้วก็กันกำไรให้ปิดมาแค่แปดเหรียญครับที่เหลือเนี่ยติดลบหมดเลยมีเมื่อวานนี่ไม้นี่ได้เกือบสองร้อยเลยนะแต่ผมให้เขาออกหลอตใหญ่ไปอยู่ครับเดี๋ยวจะต้องไปปรับหลอตแก้ใหม่ให้เป็นสัก ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม คงจะไปหลอตใหญ่เหมือนกับตัว EA อาร์ เอส ไอ คงจะไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ยังมี สี่ ตัวนะ เหลือตัว Trend Following ที่ผมกำลังพัฒนาอยู่ครับนักลงทุน ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ยังติดลบอยู่นะ ประมาณ ห้าสิบสาม เหรียญด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นการเทรดตามพวก pattern นะครับ pattern ชนิดที่ว่าถ้าราคาทองคำนั้นมีการปรับตัวแบบทิ้งไส้นักลงทุนครับ ถ้าทิ้งไส้ปุ๊บเนี่ย มันจะมีการเข้าออเดอร์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง buy หรือฝั่ง sell แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแน่ใจเลยก็คือว่าเขาจะไม่ทำการสวนเทรนนะครับตัวนี้ ไหนดูสิตอนนี้มีออเดอร์ไหมตอนนี้ไม่มีออเดอร์แล้วครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะ แต่เดี๋ยวถ้ามีออเดอร์ถ้าทองยังลงอยู่น่าจะเป็นการเข้า sell นั่นแหละ โอเคครับ สรุปตอนนี้ก็คือว่า จากทั้งหมด สี่ ตัวนี้น่าจะ work อยู่แค่ตัวเดียวนะ ตัว เอส เอ็ม ซี ตัวนี้ อืม โอเค อ่ะ วันนี้ก็อัปเดตกันประมาณเท่านี้นะครับสำหรับตัวของ EA ที่ผมสร้างมา หวังอย่างยิ่งครับ ให้นักลงทุนทุกคนติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ นักลงทุนจะได้ดูว่าผมจะสำเร็จเมื่อไหร่ และถ้าผมสำเร็จเมื่อนั้นตามคำมั่นสัญญา ผมจะเอามาให้พี่ๆนักลงทุนได้ใช้กันนะครับ ตัวนี้ผมทดลองกับบัญชีของ Broker เอ็กซ์ เอ็ม นะ เพราะว่าคนที่อยู่ในไลฟ์ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ เอ็กซ์ เอ็ม กับผมทั้งหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวอีกโบรกเกอร์หนึ่งก็จะเป็น Interstellar กับทาง Windsor นะครับ เดี๋ยวจะต้องลองกันต่อไปเพราะว่าแต่ละโบรกเขามีขนาดสัญญาที่ไม่เหมือนกัน อาจจะต้องมีการปรับแต่งกันนิดนึงครับ ใช้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า เอ็ม ที ไฟว์ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับทุกคน